ยังคงได้รับความศรัทธาในหมู่นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียนะครับสำหรับหลวงพ่อปากแดง จังหวัดนครนายก ที่ยังคงเดินทางไปนอนโรงเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาไม่ขาดสายเลยนะครับ นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียที่เช่ารถตู้เดินทางไปเพื่อทำพิธีนอนโลงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาที่วัดหลวงพ่อปากแดง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก โดยพิธีกรรมดังกล่าวจะมีพระสงฆ์จะสวดบังสุกุลให้ผู้ที่นอนโลงศพ จะหันหัวไปทางทิศตะวันตก และกลับหัวมาทางทิศตะวันออก พระสงฆ์จะสวดบังสุกุลเป็น พร้อมให้ศีลให้พรนะครับ และกระแสพิธีกรรมนี้ก็ยังแรงไม่หยุดนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปทำพิธีกรรมดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เพราะนักท่องเที่ยวได้ดูข่าวจากสื่อทีวีและสื่อออนไลน์ ได้ให้ความสนใจพาครอบครัวบุตรหลานมาเข้าพิธีกรรมดังกล่าว พร้อมทั้งขอให้พระเจิมหน้าผาก เจิมฝ่ามือ เจิมกระเป๋าสตางค์ เจิมโทรศัพท์มือถือ เพื่อเป็นสิริมงคลครับ